สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องครับออกหาเลาะหาเหนียวให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้รับชมมือเก่าแล้วครับมื้อนี้กับหมาเปียครับ มาทางอำเภอ น้ำพองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับ มาพ่อ สัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่พี่น้องก็เลยสิขออนุญาตเจ้าของเพิ่นไทยไปพ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับนี่เพิ่นกำลังฮอตกำลังฮิตก็ว่าได้เลยครับนี่พี่น้อง นี่ครับเบิ่งเอาครับ ได้ข่าวว่าราคาก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเรียกว่าเพิ่นขายแบบโลละกันเป็นหมื่นพุ่นนะครับในข่าวเพิ่นว่าพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นกลับไปรู้จักกับเจ้าของแล้วก่อนครับเนี่ยพี่น้องเรานั่งถ่ายแล้วพี่น้องครับหัวหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าแนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักจักหน่อยแน่
จ้าฟาร์มนี่ก็จะเป็นถ้าเป็นอันเก่าก็จะเป็น เฮ็ดอยู่ปัจจุบันนั่นแหละบ่แม่นอันเก่าแล้วค่ะเป็นฟาร์มแมงดาปูนาแล้วก็มาเพิ่มตัวใหม่กำลังมาแรงก็เป็นตั๊กแตนเฮานะคะ
โอ้เลี้ยงตั๊กแตนแสดงว่าแต่ก่อนเจ้าเลี้ยงมาทุกอย่างเลยแม่นบ่ครับ
จ้า ก็ไล่มาแตะงัวแตะควายบ้านเฮาไล่มาหมูหมากาไก่
อันนี้พิกัดอยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านโนนเชือกจ้ะ
บ้านโนนเชือกตำบล
ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี่ครับเป็นมิซื้อฟาร์มบ่ครับนี่
ชื่อฟาร์มเป็นของยายของแม่เด้อค่ะเป็นฟาร์มแม่มะลิค่ะ
ฟาร์มแม่มะลิโอ้แต่ว่าเลี้ยงมาทุกอย่างแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นอาชีพใหม่แม่นบ่
จ้า ค่ะ อันนี้ตัวใหม่ค่ะตัวใหม่
เป็นตัวใหม่เลยเนาะครับนั่นคือตั๊กแตน
ค่ะ จ้า
เพิ่นมีซื้อสายพันธุ์บ่เนี่ยครับตั๊กแตนเนี่ย
อันจักว่าสิเอิ้นว่าจั่งใดเพิ่นพาเอิ้นก็ว่า อีโม่
ตั๊กแตนโม
ค่ะค่ะใช่อีโม่อีโม่เฮานี่ล่ะค่ะจ้าแม่นค่ะ
ตั๊กแตนโมปลาทังก้าติ แต่ละตัวมันสิเหลียวเห็นกล้องบ่นี่พี่น้องเห็นบ่โอ้เห็นอยู่ดอก
เอาเปิดเข้าไปข้างในก็ได้ค่ะ
อันนี้ มันสิเต้นเอาจังซี่ละอันนี้รุ่นน้อยแม่นบ่ครับนี่
จ้า จ้าอันนี้ประมาณ10
กว่าพี่น้อง
18 19มื้อ
18 19 มื้อ
ค่ะไล่ๆกันไปเพราะว่ามันออกบ่พร้อมกันหรอกค่ะ
โอ้ต้องไล่โอ้นี่อันนี้ขนาดคอกใหญ่บ่ครับเพิ่นเอิ้นอีหยังเอิ้นคอกบ่นี่
ค่ะ แหมมันออกบ่พร้อมกัน ค่ะ คอกเลี้ยง
โอ้คอกเลี้ยงเนาะ
ค่ะคอกเลี้ยงค่ะ
เลี้ยงตั๊กแตนนี่เลี้ยงโดนบันไดแล้วครับ
ฉันเริ่มตั้งแต่เริ่มทดลองมากับหลังปีใหม่มานี่ล่ะค่ะ
โอ้เลี้ยงแต่ปีใหม่มาเนี่ย
จ้า ถือว่าได้ผลเร็วอยู่เพราะว่ามันอายุขัยมันบ่หลาย
คือได้เริ่มเลี้ยงจังซี่ซั่นครับไปเห็นเพิ่นเลี้ยงอยู่ไสหรือว่าคิดเอาเอง
แม่นค่ะปกติก็ มาสายเกษตรอยู่แล้วเนาะเลี้ยงแมงดาเลี้ยงปูเลี้ยงหอยมา
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นแม่ค้านำบัดทีนี้ก็เริ่ม มันเป็นช่วงอย่างปูอย่างแมงดาเนี่ยมันก็บ่ได้ออกตลอดเรื่อยๆอะค่ะ
มันบ่ได้ออกตลอด
บัดนี้ก็เลยหาเนี่ยมาเสริมอีกว่าพื้นที่เฮายังเหลือยังว่างเฮาจะเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมไปจังซี่นะคะ
ครับ
ก็เหลียวไปเห็นร้านข้างๆเพิ่นเอาตั๊กแตนมาทอดขาย
โอ้ <laughs> โอ
ก็เลยไปถามเพิ่นต่อบัดนี้
้เป็นแม่ค้าน้ำตลาดนัด
มาค้านำกันว่าเจ้าตั๊กแตนมาทอดขายดีบ่จังซั่นก็ถามกัน
ครับ
ปรึกษากันธรรมดาเนาะแม่ค้าเนาะ
ครับ
แล้วก็ว่าดีจังซั่นจังซี่ก็เลยได้พูดคุยกันก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาตรงนี้ล่ะค่ะ
โอ้ ก็เลยได้เลี้ยงน้ำเพลินเลี้ยงเองขายเองตีสันครับเว้าอยู่นี่
จ้า เพราะว่าเพิ่นไปรับมาขายต่อเพิ่นยังได้กำไรส่ำนี้
ครับ
ถ้าฉันเลี้ยงเองขายเองเฮ็ดเอง
โอ้แปรรูปทุกขั้นตอนเลย
จ้า ก็น่าจะได้หลายกว่าเพิ่นจักหน่อย
ครับ
นะ ค่ะ
ก็เลี้ยงเองขายเองกำไรอยู่นำเฮาผู้เดียวเนาะครับแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้ก็เลยเริ่มเลี้ยงเลย
จ้ะก็เลย
ตั้งแต่ปีใหม่ตอนนี้มีในครอบครองจากโรงเรียนเนี่ยเพิ่นเอิ้นอหย่างโรงเรียนคือคอกนี่
ค่ะ ก็คอกน้อยคอกใหญ่ก็แล้วแต่พื้นที่เราค่ะค่ะ
โอ้คอกน้อยคอกใหญ่ อาซั่นครับอันนี้เรียกคอกตัวน้อยสุดติเนี่ย
ค่ะอันนั้นคอกน้อยสุดเพิ่งจะเตแม่นค่ะเพิ่มเต็มแหล่ง
อันนี้เตรียมขยาย พวกสินค้าจังซี่เด้ครับเฮ็ดเองหรือว่าสั่งซื้อมัน
เฮ็ดเองก็ได้ค่ะเฮ็ดเองก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเราค่ะ
เฮ็ดเองก็ได้ โอ้ลูกค้าก็สั่งนำเจ้าคือกัน
จ้ะแม่นพร้อมเลี้ยงค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ลูกค้ามาซื้ออุดหนุนเจ้าอย่างดีเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะคือจั่งเจ้ามาท่าข้อยนี่ล่ะข้อยก็บ่ค่อยได้อยู่
ส่วนมากเพิ่นสิซื้อแบบไข่คือแบบโตจังซั่นครับ
บางคนจะเน้นเอาไข่ไปมันจะง่ายอะค่ะ
อ๋ออันนี้รุ่นจากมือแล้วนี่ครับรุ่น
อันนี้ได้5มื้อค่ะ
หามือ
5 มื้อแต่ว่ามันก็ไล่กันน่ะค่ะภายในอาทิตย์หนึ่งมันบ่ได้ฟักพร้อมกันจ้ะ
โอ้มันเกิดมาเรื่อยๆรุ่นนี้
มันบ่ได้ฟักพร้อมกันเปิดได้
อันน้อยๆแต่ว่าใส่ถาดหนึ่งติครับไข่น่ะโอ้หนึ่งถาดไข่
ถาดไข่จ้ะเบิ่งก็ได้ค่ะมันก็อันนั้นล่ะ
เอามาวางไว้มันก็ค่อยบ่ออกมันเลย
จ้ะก็ค่อยบ่ออกจากถาดนี่ล่ะค่ะ
ปาดนี่พี่น้องเห็นบ่จากถาด
ค่ะเราก็ไว้จั่งซี้เลยน่าจะออกหมดแล้ว
โอ้ ออกหมดแล้ว
ค่ะออกหมดแล้ว
ไข่นี่ก็ผลิตเอาเองพร้อม
จ้ะเราก็เฮ็ดเพาะเจ้าของนำค่ะ
มีทุกขั้นตอนมีอุปกรณ์พร้อมพี่น้องขันม้ามองนี่แสดงว่ามีครบขั้นตอน
แม่น <chuckles> พร้อมเลี้ยงเลย
แนะนำวิธีการเลี้ยงให้เบิดเลยแม่นบ่ครับนี่
จ้ะ
โอ้อันนี้ขนาดน้อยสุดแม่นบ่ครับนี่
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
โอ้นี่ครับการเฮ็ด
อาจจะเมตรคูณเมตรครึ่งเมตรคูณ2 เมตรจ้ะ
คอกเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดแบบง่ายๆวั สดุก็หาได้ตามบ้านนี่เนาะ
ค่ะนี่เราตีข้างๆกึ่งหิ้งเสีย <chuckles>
หาบ่ได้แต่อันนี้แหละครับมันบ่นี่
จ้ะอันนี้ต้องซื้อเพิ่น <chuckles> อัน
โอ้ ทั้งนี้เลยครับเป็นในอยู่กับพื้นเดี๋ยวว่าไปเบิ่งทั้งพื้นอยู่
ค่ะมุง อันนั้นเป็นคอกเลี้ยงกับพื้นบ่ได้ยกสูง้แต่ว่ามันจะลำบากเรื่องหน้าฝนแหน่สำหรับ้พื้นที่ลุ่มที่น้ำ
โอ อันนี้ โอ อันนี้เพิ่นก็มีขายคือกันแม่นบ่ครับหรือเฮ็ดเองเนี่ย
ท่วมน้ำขัง อันนี้เฮ็ดเองค่ะแต่ว่าโครงนี่ก็ซื้อ้เพิ่นคือว่าล่ะอันนี้มาหยิบเอง
เฮ็ดเองอีกโอ โค้
<chuckles>
งทอ PVC
ค่ะอันนี้เป็นโครงปลูกดอกไม้ต้นไม้
ก็เกิดไอเดียดีคือกันนี่ล่ะพี่น้องโอ้นี่เป็นแม่พันธุ์แล้วติตัวใหญ่แล้วเนี่ย
จ้ะ จ้ะก็จับไปนำออกไปนำค่ะนี่วิธีการวางไข่เพิ่นเนาะ
พี่น้อง จะ อ๋อจับเมียนขายพร้อม
จ้ะจ้ะจับแม่ไข่พร้อม
ไข่ก็ขายโอ้นี่หูไข่แม่นบ่ครับนั่นเป็นหูเป็นหูน่ะ
ค่ะจ้ะ
โอ
ฮู้ว่าเวลาเพิ่นหย่อนดากลงไข่
้นี่พี่น้อง เห็นตัวแม่บนบ่ครับพุ่นน่ะตัวแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ
ตัวแม่ก็ดีตัวใหญ่ก็ตัวผู้เนาะ
จ้ะมื้อนี้จะเก็บรอบสุดท้ายแล้วก็จะเก็บตัวแล้วค่ะ
มัน โอ้มัน ชั่วอายุมันนี่มันไข่โดนบ่ครับใช่จากเทียกาวา
มันก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของมันเลยค่ะฉันเก็บไข่อยู่2รอบ
โอ้สองรอบแล้วก็คั่ว
ค่ะต่อรุ่นต่อคอกค่ะ
เลย
จ้ะแล้วก็จับตัวขายเลย
แล้วก็เขาค่อยคัดสรรเอาพ่อแม่พันธุ์เริ่มอีก
จ้ะแล้วเราก็มาขวดไข่อยู่ในกองขี้ดินที่รายล่ะค่ะ
น ไข่เด้พี่น้องโอ้ที่เป็นหูนี่อยู่มีไข่เบิดแล้วบ่ครับนี่
ค่ะ ที่เป็นหูนี่เพิ่นหย่อนลงไข่ก็สิมีแห้น่บ่มีแหน่แต่ส่วนมากถ้าเพิ่นไข่แล้วเพิ่นจะกบรูเพิ่นเอง้
โอ โอ อันนี้แสดง
เพิ่นจะเสี่ยงค่ะ
เนี่ยคนเสียง
ค่ะเพิ่นจะเสี่ยงไข่เพิ่น
บ่ได้เห็นตอนออกไข่ไว้พี่น้องครับ
จ้ะ
โอ้เอาพ่อแม่พันธุ์น้ำนั่นปลดประจำการก็ขัวขายได้คือเก่าบ่ครับ
ค่ะ
บ่ขัวเพิ่นก็ซื้อเป็นโลคือเก่า
จ้ะ
เรียกเขาว่าราคาดีได้ครับไข่ขายโลละจังไดครับไข่
ถ้าขายปลีกก็จะเป็นขีดละ1,000ค่ะขายปลีกจ้ะขีดละ 1,000
ขีดละพัน โลละ 10,000 บาท
จ้ะ
ดพี่น้องเป็นตาลงทุนดูด้วยอันนี้ไหมครับ
แต่มันก็บ่แต่บางรุ่นก็บ่ถึงโลค่ะมันก็ค่อ้ยคอกน้อยคอกใหญ่เนาะ
โอ มัน แล้วแต่ว่าแม่พันธุ์สิหลายเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะแล้วแต่จำนวน
สมมติของเจ้าซ้ำนี่เดี๋ยวได้รอบละเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถ้าลงประมาณ3ขีดก็สิได้อยู่ 2-3 โลล่ะค่ะ
ผู้น่ะ3 ขีดอ่ะ
จ้ะค่ะ3 ขีด 3 ขีดเลี้ยงค่ะ3ขีดเอาเลี้ยง
3 ขีดคือว่าลงไข่ ครับ
เวลาขวดไข่ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ
ครับ ได้ประมาณนี้แล้วกับโลออก
ค่ะค่ะ
ขายโตได้ครับโลละเท่าไหร่ขายโต
ถ้าขายปลีกฉันก็ขีดละ50 บาทค่ะ
ขีดละ50 บาทโลละ 5โอ้เอาเบิ่งพี่น้องขนาดโตยังโลละ500แล้วพี่น้องเอ้ยแพงก็ทุเรียนอีกพุ่นน่ะ
ขายส่งก็400 450ค่ะ จ้ะ มันใหม่ซื่อๆดอกค่ะฟ้าวเลี้ยง
<laughs> ที่ เฝ้าเลี้ยงตามกระแสเนาะ
เลี้ยงก่อนเพิ่นก็เลยดีดีกว่าเพิ่นจักห้น่อย
ครับโอ มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวไม่ตามกระแสเนาะ
จ้ะ ค่ะ
เพราะว่าขันมันดีมันก็ บ่เซากระแสง่ายนี่แหละครับมันก็ไปเรื่อยๆเนาะ
จ้ะแม่นแต่ว่ามันก็คือว่านั่นล่ะ
ครับ
ยากนำแนวเลี้ยงนำบางคนก็หาแนวให้กินยากค่ะ
แต่ว่า ผู้ใด ครับโอ้มันกินนี่ยังครับกินใบกล้วยนี่ติ
กินใบกล้วยกินใบอ้อยใบข้าวโพดกินหญ้าแต่ว่าก็บ่แม่นหญ้าทั่วไปค่ะหญ้าที่มันมีโปรตีนอย่างเพิ่นปลูกเลี้ยงสัตว์น่ะค่ะ
โอ้หญ้าเลี้ยงหัวเลี้ยงควายน่ะ
จะดี แม่นค่ะ
เอาพอดีเลยผมว่าสิเลี้ยงหญ้าในขายอยู่
จ้ะ ก็ปลอดสารเคมีนะคะทุกอย่างเนาะมันก็ปลอดสารน่ะ
ครับ โอ้
ค่ะ
แต่ว่าบ้านผมมีแต่ปลาอ้อยครับเพิ่นฉีดยาอ้อยนี่บ่ได้กินนอกซะบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะเราก็เน้นปลูกของเราเลี้ยงของเราเองค่ะ
ครับ พวกโรคภัยมีบ่ครับมันเลี้ยงแต่กระแตนแต่เจ้าเลี้ยงมาแต่ปีใหม่
ก็สิมี ตามธรรมชาติมันล่ะค่ะก็สิมีโรคภัยในสายพันธุ์ของเขาล่ะค่ะแต่ก็บ่ถือว่าบ่หลายถือว่าบ่ถือว่าขาดทุน
บ่หลายเนาะ แต่ว่าคันผู้ใดมือใหม่อยากเลี้ยงก็คือต้องลงทุนจังซี่แหละเนาะแม่นบ่ครับแล้วก็ค่า
ก็ตายแน่ค่ะ ค่ะเพราะว่าเพิ่นบิน เพิ่นบินเพิ่นเต้นอย่างเดียวเลย
ต้องค่าไข่อีกเนาะ
ต้องคุมดีๆจ้ะ
ค่าไข่ส่วนมากเพิ่นมาเอาน้ำเจ้าเพิ่นเอาผู้ละโลบ่ครับหรือใด
ก็ผู้ละขีด2ขีดจั่งซี้ล่ะค่ะลงทุนใหม่ก็เพิ่นก็เอาไปเพาะเอา
อ๋อ แม่น แล้วคันกันรุ่นนี้เด้ครับได้บ่ขีดหนึ่งวางได้บ่
ได้ค่ะได้
กระชังน้อยพอดีเนี่ยเมตรกว่าๆเนี่ยเนาะ
จ้ะ ค่ะแต่ว่า
เนี่ย
ใหญ่แล้วก็ต้องเอาเข้าบ่อใหญ่
อ๋อมัน
อันนี้คือเป็นบ่ออนุบาล
บ่อนุบาล
จ้ะ
แต่ว่าวางจังซี่
ค่ะ
ถาดหนึ่งพอดีแล้วก็ขยายไปจังซั่นใหญ่ๆอีก
แม่น จ้ะถ้าใหญ่แล้วเบิ่งทรงถ้าตัวมันหนาเราก็เอาเข้าคอกใหญ่
ครับโอ้นี่ขั้นตอนมัน
ค่ะเราก็เอารุ่นใหม่มาอนุบาลอีกค่ะ
อายุมันจากมือครับอายุไข่มันอย่าง
ส่วนมากฉันจะจับอยู่ประมาณ บ่เกิน50มื้อฉันก็จับละเริ่มมีตัวร่วงตัวหยังฉันก็จับเลยอะค่ะ
50 มื้ออ๋อ ครับมันสิชราภาพเปิดอายุเนาะ
แม่นค่ะ
แสดงว่าเป็นสัตว์อายุสั้นๆดัวสั้นเนาะครับแม่นบ่
จ้ะบ่กินบ่ฆ่าบ่ตายมันก็ร่วงของมันเอง
จากเลี้ยงจนว่าฮอดขายนี่40กว่ามื้อ50มื้อ
จ้ะถ้าบ่หวังที่จะเอาไข่ขายเนี่ยเราก็จับ40กว่ามื้อก็จับได้ค่ะ
โอ้ แล้วขายเป็นโตกับขายเป็นไข่แบบใดดีกว่ากันครับบัดนี้
ถามว่าตลาดช่วงนี้ก็ตลาดกำลังนิยมกำลังใหม่เนาะเราก็
ครับ
ขายไข่ช่วงนี้ก็
ขายไข่แต่ไข่ก็บ่พอขายแล้วมันบ่ครับ
ค่ะขายพันธุ์ ค่ะค่ะ แต่โตเป็นโคมกันจั่งซั้นเขาเจ้าก็ขอซื้อเด้อค่ะ
เสียไปพอเอาเองแม่นบ่ครับเอาไปเฮ็ดกองไข่เอาเอง
เออเขาเจ้าสิเอาไปเพาะเองแม่นค่ะ
โอ้คันเขาซื้อตอนไข่รอบสองรอบที่เพิ่นก็มาซื้อได้คือกันแม่นบ่ครับให้มันไปไข่อีกจากเที่ยนึง
แม่น แม่น ค่ะก็
ครับ
ให้ตั้งแต่ก่อนเราสิเอาไข่แล้วจะเป็นโคมใหม่ๆอะค่ะ
โอ้ครับ ว่าครับเบิ่งพี่น้องรู้มีหลายราคาตามขนาดแล้วแม่นบ่ครับนี่แต่
จ้ะจัดให้ผู้ทุนน้อยทุนหลาย
โอ้มีขนาดใดเนี่ยครับที่ใส่มินิค่าเพิ่นอยากได้ค่าเพิ่นโทรมาสอบถามนี่
ค่ะ ก็เครื่องขีดสอง
เริ่มต้นเครื่องขีดเนาะ
ค่ะเครื่องขีดก็ขายจั่งซี้ค่ะ
เครื่องขีด 500ติ
จ้ะเครื่องขีด 500
อุปกรณ์เด้ มุ้งเมืองหาเอาเอง
ถ้าหาได้หาเอาเองถ้าบ่มีก็สั่งนำเราก็ได้
โอ้เราก็เฮ็ดคือกันเนาะแม่นบ่ครับอันรุ่นจังซั่นเด้ประมาณเท่าใดครับเพิ่นมีเงินเพิ่นอยากบ่อยากเฮ็ดเอาเอง
จ้ะ อันนี้ก็จะประมาณเมตรคูณ3เมตร50คูณ4เมตรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็ขายอยู่
ครับ
3,000 แต่ว่าของเรามันเป็นผ้า32ตาเกรด
โอ้ ครับ
A ค่ะ
โอ้อันนี้มันดีกว่ามุ้ง
บ่ลุ่ยบ่ซุยหยังเลย
อันนี้มันดีกว่ามุ้งเขียวแบบสั้นเนาะ
จ้ะจะทนกว่ามุ้งเขียวค่ะ
มุ้งใหม่ๆที่คนนอนได้พุ่นเด้พี่น้องนี่เบิ่งเมตรคูณ3เมตรเราดูนะ
บ่มีหยังเข้าเลยค่ะ
หนาวอาลาดเลยครับ
จ้ะ
มีซีเปิดสองข้างเนาะ
ค่ะ
สีขาวครับย่างดีพี่น้อง
แอมเป็นห้องเรียนก็ได้
น้ำเจ้ามีขายบ่หรือเจ้าสั่งมาเนี่ยครับ
ฉันก็สั่งตั้งแต่เป็นม้วนมาแล้วฉันก็มาตัดเมตรวัด
โอ้มาตัดมาเย็บเอาเอง
ค่ะเย็บค่ะ
ถ้าลูกค้าอยากได้ก็เฮ็ดให้ได้ทันสู่ราคามันบอกครับ
จ้า ตามกำลังได้ค่ะเมตรคูณเมตรก็ได้ค่ะ
ตามกำลังพี่น้อง อันว่ารุ่นน้อยท่านก็ได้เนาะครับนั่นนะ
จ้ารุ่นน้อยก็ได้จั่งก็ได้ค่ะเมตรคูณเมตรค่ะ
นี่ครับเบิ่งเอาพี่น้องเฮ็ดได้หลายแบบถึงขี้ดินก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าสัตว์โตคือมดตะแดงบอกครับหรือได้ใส่น้ำไว้นี่
หมดที่จริงถ้ามันใหญ่แล้วมันก็บ่ย้านดอกมันจะรุ่นเนี่ยรุ่นน้อยรุ่นไข่ไข่ไปหารุ่นแตกใหม่อะค่ะ
โอ้รุ่นน้อยอย่างซี่ โอ้ มดตะแดงน้อยที่เจาะมัน
จะเป็นศัตรูกันอยู่
นี่พี่น้องเบิ่งอุปกรณ์ครับเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวไม่ที่เลี้ยงง่ายๆขายราคาก็ดีนี่พี่น้อง
ค่ะในโรงเรือน จั่งซี้ก็ได้ก็เราก็ใส่ส่อ้งแสงเราก็
โอ ใส่ซองแสงโอ้
คือมันถาวรกับฝนเลย
ต้องเรือนนี่ต้องอยู่ในห่มแม่นบ่ครับถึงน้ำบ่ได้ติ
แม่นค่ะถึงเราเอาไว้กลางแจ้งเราต้องคลุมผ้ายางอีกรอบหนึ่งซี้
ถึงฝนบ่ได้ โอ้แต่ว่าก็ต้องให้ถึกแดดพร้อม
จ้า
ถึกแดดแต่ว่าบ่ให้ถึกน้ำเนาะ
ค่ะถึงน้ำได้แต่ว่าบ่ให้มีน้ำท่วมขังแบบแฉะๆแบบท่วมขี้ใส่ขี้มันเปื่อยมันลุ่ยจั่งซี้น่ะค่ะ
โอ้ เนี่ยพี่น้องเบิ่งดูครับมีแต่ตัวหลายรุ่นหลายขนาดเดียวพี่น้องว่าโอ้วันที่สองสั้นหุ่นวันนี้แม่ครับ
มันจะเน่า นกค่ะ
โอ้นกอีก
นกมาโฉบ
โอ
นกมาโฉบจุ๊บจั่งซี้
้ยปุ่นล่ะพี่น้อง ศัตรูธรรมชาติก็คือนกอีกแล้วแนวกินตั๊กแตนมันบ่ครับ
ไปเลยฮู้ซะว่า แม่น
พี่น้องก็มองใดบ้านเจ้าของมีศัตรูชนิดใดก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับพวกนกพวกมด
จ้ะก็เลยเย็บสองชั้นบ่นกลงหลาย้ยามบ่อยู่
โอ นี่พี่น้องก็เฮ็ด นกมาชุบอันนี้ก็บ่ฮอดทางไหนเนาะ
จ้ะ
เอานี่แหละครับคลิปนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งสั้นๆครับเพื่อเป็นแนวทางหาลางคน กำลังสรรหาอาชีพกำลังตกงานแน่มีเงินทุนหน่อยเนาะใครอยากเลี้ยงหาจังใดก็โทรมาสอบถามปรึกษามีเบอร์โทรฝากท่านผู้ชมบ่ครับ
มีอยู่ค่ะ
ฝากเบอร์โทรเพิ่นแน่เถอะครับ
โทรกับ LINE อันเดียวกันเป็น 080 923 34525ค่ะ
ครับโทรมาปรึกษาได้มาซื้อได้แต่ว่าบอกตามตรงช่วงนี้ขาดแคลนมันบ่ครับไข่
จ้า เขาคิวจักหน่อยจักหน่อย
คิวยาวอยู่เด้อพี่น้องครับผู้ใดสนใจห้างใดอยากปรึกษาก็ค่อยโทรมาสอบถามครับหาอยากได้ค่าล้อไว้อีหลีก็ได้เนาะหน้าเนาะ
จ้า ค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณทุกท่านด้วยครับที่ติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ